อะไรนะ พูดว่าอะไรนะเทา ลูบหัวได้หรือยัง
ลูบได้อยู่
เธอเทาต้องเสียงเข้มๆใช่ไหม อ่ะลูบหัวหน่อยเอ้ย เฮ้ยเทาใจดีนะเนี่ย
อยากกินปลาทู ขอปลาทูให้ผมเนี่ยครับ ขอปลาทูครับ
ได้กินยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีอาหารเปียกอยู่ หันน้ำมาหล่อๆเก๊กรอกัน เก๊กรอกันเดี๋ยวไปกินอาหารไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ได้นี่เนาะ อร่อยไหม พ่อใหญ่เท่ากินแซ่บแถวว่า แซ่บแซ่บแซ่บ แต่ก่อนอันนี้คือเขาเป็นแมวจรนะคะ เพราะว่าเขาชอบน่าจะเคยมีคนเลี้ยงนะคะ แต่ก่อนเขาก็อยู่วัด แล้วก็ไปอยู่ตามบ้านคน แล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ที่นี่นะคะ นานสุดแล้วประมาณ1 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกๆก็มองดูเขาว่าเอ้ยทำไมแมวตัวนี้สวยจังเลย แล้วเขาก็เป็นแมวจรจริงๆด้วย แล้วทีนี้เขาก็มาอยู่ที่นี่นะคะ โดยที่เราก็ค่อยๆให้อาหารเขา แล้วเขาก็ ชินกับเราไปเองที่แรกเขาก็จะชอบขู่ก่อน เวลาเขาไปใกล้ๆก็จะชอบขู่เนาะใช่ไหมเทา แต่ตอนนี้ก็น่ารัก นี่คือ เป็นตัวผู้ผู้ชาย ลักษณะขนของเขาจะสีเทา น่าจะเป็นเปอร์เซียนะ เปอร์เซียผสม ไม่แน่ใจเหมือนกัน อร่อยไหม มาแล้วนะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามน้องเทาด้วยนะคะ